สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอเสนอ ไก่ย่างพริกไทยดำด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็เตรียมรากผักชี 1 ช้อนโต๊ะ กระเทียมซอย 1 ช้อนโต๊ะ เม็ดพริกไทยดำ 1 ช้อนชา เม็ดผักชี 1 ช้อนชา แล้วโขลกทุกอย่างรวมกันให้แหลกละเอียด พอโขลกแหลกละเอียดดีแล้วเราก็นำมาใส่ลงในชามไก่ค่ะ สำหรับไก่ที่ใช้วันนี้เป็นสะโพกไก่ครึ่งกิโลกรัม ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนชา เกลือป่นครึ่งช้อนชา ซอสปรุงรสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมอีก 1 ช้อนโต๊ะ จากนั้นเราก็นวดคลุกเคล้าส่วนผสมเครื่องปรุงทั้งหมดให้ซึมลงในเนื้อไก่ แล้วก็หมักทิ้งไว้อย่างน้อย 30 นาที หลังจากที่เราหมักไก่ครบ 30 นาทีนะคะ เราก็นำไก่มาวางลงในหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ โดยให้เราวางด้านหนังไก่ลงด้านล่างก่อนนะคะ สำหรับการอบครั้งที่ 1 ค่ะ โดยเราจะอบไก่ทั้งหมด 2 ครั้งนะคะ ครั้งแรกเราจะอบไก่ที่อุณหภูมิ 200 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 20 นาที สำหรับสูตรหมักไก่สูตรนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะนำไปย่างแทนการอบแบบนี้ก็ได้นะคะ หลังจาก 20 นาทีผ่านไปนะคะ อบครั้งแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กลับด้านค่ะ เอาด้านหนังขึ้นมาไว้ด้านบนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะอบต่อเป็นครั้งที่2 แต่ก่อนที่เราจะนำไก่เข้าอบครั้งที่2นะคะ ให้เรานำเครื่องหมักที่เหลือนะคะ มาทาให้ทั่วด้านที่เป็นหนังไก่ จะได้มีความเข้มข้นค่ะ จากนั้นเราก็อบครั้งที่2ให้ลดอุณหภูมิลงเหลือ 150 องศาเซลเซียส ใช้เวลาอบแค่ 10 นาทีให้หนังเขาสวยเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ พออบครั้งที่2เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไก่ของเราก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะ แล้วก็นำไก่ขึ้นจัดใส่จาน เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มไก่หรือน้ำจิ้มแจ่ว ก็อร่อยเข้ากันดีมากๆเลยค่ะ และถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์กันให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ